อ่า พี่ยุทธทำโพลบ้างไม่ หรือทำดี
แล้วคุณผู้ชมบอกว่าเวลาคนมาโหวตของพี่ยุทธโหวตกันเป็นแสนคน ก็เลยอยากให้พี่ยุทธทำโพล
ไม่แต่ว่ามันแล้วแต่เราก็ไม่รู้เดี๋ยวก็หาว่ากลุ่มคนที่ติดตามโซเชียลมีเดียของพี่เป็นกลุ่มไหนอีก
<laughs> เออ
มันก็อธิบายยากแต่ถ้าสำรวจทาง Facebook Twitter เนี่ยอย่างน้อย มันก็ยืนยันได้ว่าหนึ่งบัญชีหนึ่งครั้ง ถูกไหม
ค่ะ
หนึ่งบัญชีหนึ่งครั้ง
ซ้ำไม่ได้
มันซ้ำไม่ได้ไงแต่มันไม่สามารถจะแบ่งว่าภูมิภาคไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ก็น่าถามนะ ใครคือผู้มีอิทธิพลทางการเมืองมากที่สุดในวันนี้
อืม
เพราะเมื่อเดือนกุมภาของนิด้าเนี่ยย้อนไปดูเถอะ
ค่ะ
เดือนกุมภาของนิด้าเนี่ยเขาถามถึงขนาด บุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง จากสถานการณ์การเมืองปัจจุบันอันดับหนึ่งทักษิณชินวัตรสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเนี่ยเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามพิธานะสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ประมาณสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันดับสี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประมาณ สิบ สิบสาม หรือ สิบห้า ไม่แน่ใจพี่อาร์มขอขอดูกราฟิกหน่อยค่ะ
ไหนไหนดูสักนิดหนึ่ง อันนี้ของเมื่อเดือนกุมภา อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่
ใกล้อีกนิดนึงค่ะ อ่า
สิบจุดหนึ่งห้า
ไม่มีผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองค่ะ
พลเอกประยุทธ์
สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง
พิธา
พิธา สิบเจ็ดจุดสี่
ยี่อ่ะเศรษฐาทวีสิน
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง
สี่อาทักษิณชินวัตร
สี่สิบสองจุดเก้าศูนย์
อันนี้เมื่อกุมภาใช่ไหม
เมื่อกุมภาค่ะ
แล้วบุคคลที่ประชาชนคิดว่าน่าเห็นใจทางการเมืองจากสถานการณ์ไอ้อันนี้น่าถาม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์อันดับหนึ่ง
ค่ะ คนที่น่าเห็นใจมากที่สุดคือคุณพิธาค่ะ สี่สิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
อันดับต่อมาไม่มีใครน่าเห็นใจเลย
สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
ใจดีกันนิดนึงคุณคุณไหม
คำคุณอุ้งอิง
อันดับสาม
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อันดับสี่
ท่านนายกเศรษฐาคนก็มองว่าน่าเห็นใจทางการเมืองเหมือนกันนะคะ อยู่อันดับ สี่สิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์
อันดับห้า
พลเอกประยุทธ์ค่ะ แปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนมองว่าน่าเห็นใจ
โอ้ขอบคุณหมอศรียดานะจะได้เอามาคิดดูน่าคิด เอ๊ะวันนี้ถ้าเกิดพี่ถามนะ ไอ้เอามาใหญ่ก่อน บุคคลที่น่าเห็นใจที่สุดในทางการเมือง
อืม
อ่าใคร เออน้องไบร์ทคิดว่าใคร
ค่ะ
น้องไบร์ทคิดว่าใคร
พี่ยุทธจะมีช้อยส์ไหมคะ
อายาตอบว่าคุณสุทิน
อ๋อ
เพราะมันยังไม่จบ สงครามเอาไม่ใช่
<laughs>
การปรับความตรียังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อ่า น้องไบร์ท เอาหน้าเห็นใจวันนี้
เออ ใครน่าเห็นใจ
อ่ะ คนตรงนี้ไหม
เออ ต้องมีชื่อ
เคลื่อนไหวอะไรก็ถูกวิจารณ์ไหม
ค่ะ
เออ
อืม อืม อืม
ไม่รู้เหรอนอกจากเป็นประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์
เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ยังเป็นแม่และภรรยานะ
ค่ะ ใจดีกันสักนิดนึง
เออเห็นใจไหม หรือคนพิธายังติดอันดับหนึ่งไหม
ค่ะ
พิธา
ที่น่าเห็นใจทางการเมือง
เออเพราะหลังๆบางโอกาสก็มีความมุ่งมั่น พร้อมจะเดินจากไปอย่างผู้ชนะการเลือกตั้งที่ประชาชนมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วได้อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งพร้อมจะเดินจากไปอย่างผู้ชนะโดยจะไม่ขอทำสัญญากับซาตาน
อืม
อันนี้คือความฮึกเหิมแต่บางช่วงเวลาก็จะบอกว่าเออ นี่อาจจะเป็นการมาพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ
อืม อย่างในสภาก็พูดใช่ไหมคะ
ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายนะ
ค่ะ เข้าด้ายเข้าเข็ม
มันมีสองอารมณ์
ค่ะ
สองจังหวะ จังหวะแบบโอ้โหฟังแล้วน้ำตานี่เริ่มลื้น สำหรับคนรักก้าวไกล
อืม
อามีไหม
ค่ะ
เอออย่างกรณีที่อุดรอ่ะ
อืม
ขอนแก่นหรืออุดร ที่ไปพูดกับชาวบ้านอ่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่ายังไงนะ เออ ผมอาจจะมาในฐานะผู้แทนครั้งสุดท้ายก็ได้นะ
อืม
ผู้แทนแปลว่าผู้แทนราษฎร
สส
แต่พูดไปสักพักก็หักมุม หวังว่าในครั้งต่อไปอาจจะมาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
อีกสามปี
ค่ะ
เออหรือคนนี้จะเป็นอันดับคนที่น่าเห็นใจ
นี่ไง คุณผู้ชมตอบมาเต็มเลยค่ะ
ใคร
คุณพิธาทั้งนั้นเลย
อ้าว
<chuckles>
ฮะ
อ๋อ
อ่า
มีคุณปารีณาด้วยนะ
อย่าตอบว่าประชาชน
ค่ะ ว่าประชาชนน่าเห็นใจที่สุดเหรอคะ
ใช่ คือบางท่านตอบมาว่าน่าเห็นใจสุดแล้วประชาชนไง
เออ ประชาชนน่า น่าสงสาร
ถ้ามีตัวเลือกนี้มันจะอันดับหนึ่งไหม
ไปว่าใช่
ฮะ เออไหนถึงถึงไหน เออใครน่าเห็นใจ คุณชัยธวัฒน์ไหม
เออ คุณชัยธวัฒน์น่าเห็นใจไหม เป็นหัวหน้าพรรค
อ่า ท่านนายกเศรษฐา อาบางทีถ้าคนมองมุมหนึ่งน่าเห็นใจ
อืม
ผมไม่ได้บอกมันเป็นจริงนะผมหมายถึงว่าคนวิจารณ์ว่าเป็นนายกที่ไม่มีอำนาจที่แท้จริง
อืม
คนไปรดน้ำขอพรคุณทักษิณที่เชียงใหม่ ปล่อยให้คุณเศรษฐาอยู่กับครอบครัวที่หัวหิน แน่นอนถ้าไปถามคุณเศรษฐา ก่อนสงกรานต์ไม่ได้ดูข่าวเหรอรัฐมนตรีเข้ามารดน้ำผมที่ทำเนียบกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าไม่มารดน้ำขอพรคุณเศรษฐาเลยไม่ใช่นะแต่รดไปก่อนแล้ว
ค่ะ ลดไปแล้ว ลดไปแล้ว
เอาแต่นี่บางคนบอกจริงๆท่านนายกน่าเห็นใจไหม
เออ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์
หรือแบบท่านทำงานหนัก ท่านขยันมาก แต่ท่านก็โดนวิจารณ์ตลอด น่าสงสารไหม น่าเห็นใจไหม
เอาเป็นอ่าอะไรนะ
แมลงวัน
ยกเป็นตัวอย่างเผื่อจะโหวตกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันไหนไหนไหนสักนิดหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ไหน ท่านผู้ชม
<chuckles> คุณผู้ชมบอกว่าเห็นใจคุณพิธาว่าถูกคนรังแก เห็นใจลุงป้อม
นะ อืม
เห็นใจลุงป้อมก็มีค่ะ
เออ อ้าวไหน เห็นใจใครอีก
เห็นใจคุณหมอชลน่าน
ลุง อ่ามีใครอีกท่านเห็นใจใครในทางการเมืองเผื่อจะเอามาเป็นตัวเลือก
อืม
ออปชั่น ไหน
เห็นใจลุงป้อม
เอ่อ
เห็นใจนายก เห็นใจคุณพิธา นี่ค่ะ มาเยอะเลย
เอามีไหม
เห็นใจคุณปารีณา
อืมอืมอืม มีอีกไหมอ่ะ ตัวเลือกเมื่อกุมภามีใครบ้าง
เมื่อกี้นี้มี
พลเอกประยุทธ์
อ่ะพลเอกประยุทธ์ด้วย เออแต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ใน ในห้าท่านที่น่าเห็นใจทางการเมืองนะคะ
คือตอนกุมภาของนิดาโพลเนี่ยคุณเศรษฐาอยู่นะ
อยู่ อยู่อันดับสี่
อ่ะบางคนอาจจะบอกคุณทักษิณก็น่าเห็นใจนะ
เออคุณทักษิณน่าเห็นใจไหมเพราะว่าท่านก็ไม่ได้อยู่บ้านเมืองตัวเองมา
น่าเห็นใจไหม
สิบเจ็ด สิบแปดปี
จริงๆนะอันนี้ไม่ได้เข้าใครออกใครจริงๆผมคิดว่าคลิปที่คุณอุ๊งอิ๊งโพสต์จริงๆคือไปกับลูกสาวทั้งสองคนคืออุ๊งอิ๊งกับเอม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามกับลูกเขยทั้งสองคน
ค่ะ
ภาพนี้เนี่ยผมว่า ตั้งแต่คุณทักษิณ เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยภาพนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเป็นลักษณะที่มันเหมือนกับ เออพ่อเด็กเล็กเคยขายอะไรมาดูร้านของจิ๋วอ่ะ
อืม เหมือน ย้อน
เออมันจะเป็น
ย้อนอดีต
อารมณ์ของความที่ถ้าพูดตรงคือมันไม่ใช่นักการเมืองอ่ะคืออารมณ์ของคนคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อเพราะว่าตอนเด็กๆนึกถึงตอนไปอยู่เชียงใหม่
คิดถึงวัยเด็ก
นี่คิดถึงวัยเด็กนะคะวัยเด็กวัยเด็กเคยขายอะไรบ้างคุณพ่อ
ขายกาแฟ
ขายกาแฟ
หน้าร้านขายโรตี
ขายโรตีด้วยนี่โอเค เราจะซื้อของจิ๋ว
น้ำแข็งใสมีป่ะน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสมีไหมลูกเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยว
นี่
นะ อันนี้แบบจีนแบบซาลาเปาอันนี้หนังชุบ
ก็เหมือนแบบคุณตา
แล้วก็
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอ่ะ
อันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน่ารักอะพ่อมันมีรูปมันมีเรือกับรถเข็น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้เป็นนั่นเป็น
นี่อันนี้ด้วยเคยขาย เค เอฟ ซี
นั่นเห็นไหมท่านผู้ชม
ค่ะ
ร้านของจิ๋ว
อืม
เหมือนกับไปรำลึกความหลังแล้วก็พูดแบบ ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คืออารมณ์ของคลิปเนี่ย
ใช่เป็นฟีลเหมือนแบบ
มันจะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยเห็น
เป็นฟีลเหมือนแบบคนสูงวัยคุณตาคนนึงอะไรเงี้ยค่ะที่เหมือนโอ้เห็นแล้วก็นึกถึงอดีตของตัวเองเคยทำอะไรมาบ้างเคยขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ่ะ นี่ท่านผู้ชม
เราจะซื้อของจิ๋ว น้ำแข็งใสมีไหมลูกเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยว นะ อันนี้แบบจีนแบบซาลาเปาอันนี้หนังชุบ
แล้วก็ อันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน่ารักอะพ่อมันมีรูปมันมีเรือกับรถเข็น
เห็นไหม ได้อีก feel หนึ่งไหม
อืม
แต่แน่นอนพออีก feel หนึ่งมีคนถ่าย ตอนคุณทักษิณไปกับครอบครัวซึ่งหมายถึงลูกขาวลูกสาวทั้งสองกับลูกเขยคนก็เข้ามาขอถ่ายรูปนะ
นี่อันนี้ด้วย
ค่ะใช่
มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอ่ะ เอาคลิปมาสิ
อีกคลิปหนึ่งอะค่ะ
มาดิ
ซื้อเพราะว่าตอนเด็กๆนึกถึงตอนไปอยู่เชียงใหม่
อ่ะ
คิดถึงวัยเด็ก
นี่คิดถึงวัยเด็ก
หาไม่เจอเหรอ
วัยเด็กเคยขายอะไรบ้างคุณพ่อ
ขายกาแฟ
ขายกาแฟ
หน้าร้านขายโรตี
ใช่นี่ค่ะ
นี่ไง เห็นไหม